เผือกอ่างๆครับผม แม่นี่นี่ที่มาที่ไปของเขานี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ ท่านนายกอายุธของภูเขียวครับ เพิ่นได้มาจากอุทัยครับ แม่นี่มาจากอุทัยเลยครับ ลูกสาวเพิ่นนี่สวยแฮงเลยครับ อันนี้เป็นลูกสาวเพชรตะวันนะครับพี่ต้อม
โอ้ จักเดือนแล้วครับมอส
เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ นี่ลูกสาวเพิ่น 7 เดือนกว่าครับผม สิส่ำแม่เหรอพี่ต้อม <laughs>
โอ้ นี่ก็ทีเด็ดอยู่นะครับ
ครับ อันนี้เป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์เลยครับผม ตัวนี้เป็นลูกชายของเพชรลำโขงนะครับผม กับแม่สายปานสุรินทร์ครับผม อู้ ตัวนี้มาดีครับผมน้ำนมแม่เพิ่นดีแฮงครับผม
หล่อเนาะ
เบิ่งการจ่ายลูกด้วยครับ แม่เพิ่นบ่สูงหลายเด้อครับ อันนี้เพิ่นได้สายช้างอุดรนะพร้อม
โอ้ ได้แข้งขาพร้อมเลยครับ
แม่นครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ บัดนี้ลูกเพิ่นเบิ่งดูครับ เขาแตกพะยาอยู่ครับ
มอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มอสครับ คลิปนี้มีหยังมาฝากพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องทั้งหมดสี่รายการครับผม
ได้ข่าวคลิปที่แล้วหมานคักเนาะ
คลิปที่แล้วนี่ปิดเลยครับ ปิดตัวแม่สามตัวนี่ปิดยกชุดเลยครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวผู้อีกตัวหนึ่งอยู่ในคลิปก่อนๆนะครับ ได้ปิดไปนำกัน แต่ว่าตัวผู้คลิปว่างใดนี่ก็มีคนทาบทามมาอยู่ครับ
ครับผม
กำลังเจรจากันอยู่
นี่พี่น้อง
ครับ
คือแสดงให้เห็นว่าพี่น้องยังอยากเลี้ยงแล้วก็พัฒนาอยู่นะครับ มอส
แม่นครับผม
โตดีๆครับ ยังขายได้คือเก่า
ครับ
เนาะ
ครับ อันมื้อนี้ก็มีตัวดีๆมาเลยมาเปิดให้พี่น้องอีกครับผม
ได้ครับมอส
ครับ
เอามอสครับ
ครับผม
รายละเอียดตัวแรกเลย ควายจะฮ้อนแดดครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกด้วยครับ เป็นแม่เผือกอ่างๆครับผม แม่นี่นี่ที่มาที่ไปของเขานี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ ท่านนายกอายุธของภูเขียวครับ เพิ่นได้มาจากอุทัยครับ แม่นี่มาจากอุทัยเลยครับ ตัวนี้เป็นลูกของ ลูกชายเพิ่นนี่เป็นลูกของโก้เมืองเพชรครับ อายุ 3 เดือนครับผม
3 เดือนแล้ว
แม่นครับ 3 เดือน แม่เพิ่นสูง 140 บวกลบครับผม แต่ว่าเป็นควายอ่าง แม่เพิ่นนี่อ่างใหญ่แฮงครับผม ลูกชายตัวนี้เป็นลูกชายตัวที่สองครับผม
แม่เพิ่นท้องว่างเนาะ
แม่เพิ่นท้องว่างครับ เป็นสัดแล้วนี่ นี่มื้อเช้านี่ครับ เนี่ยครับ มื้อวานนี่กับมื้อเช้าเนี่ยน้ำเมือกออกอีกแล้วครับ รอบสองเพิ่นนะครับ
มอส คือแม่เพิ่นได้ความหนาความลึกเนาะ
แม่นครับ
ชัดเจนเลยครับ
ครับ
ผมมองว่าเพิ่นให้ลูกดีครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกโก้เมืองเพชรเด้อ
ครับ อันนี้เป็นลูกโก้เมืองเพชร ตัวเอื้อยเขาเป็นตัวแม่ครับ เป็นลูกแก้วฟ้าสีเผือก เอื้อยกับบักใหญ่เลยครับตอนนี้ ครับ
งามไหมครับพี่น้องเป็นควายที่อ่างเรือสำเภาไหมครับ
แม่นครับ น้ำนม
ได้ดีครับ ความยาวความลึก
ครับ
ชัดเจนเลยครับ มอสครับ จังซี่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มอสเปิดไว้ 64,000 ครับผม ราคาต่อรองได้ครับพี่ต้อม ตัวนี้ครับผม
ผมมองว่าสมราคาครับมอส
ครับผม
แม่ใหญ่
ครับ
จ่ายลูกดีเนาะ
แม่นครับ
ในราคานี่สมกับราคาเด้อ
อาจสิบ่สูงหลายนะ ในความเป็นควายเผือกนะครับ 140 ก็ถือว่ามาดีอยู่ แต่ว่าถือว่าบ่ถือว่าสูงหลายแต่ว่าเพิ่นเป็นควายอ่าง
ครับ
ควายส่งลูกจังซี่นะครับ เบิ่งลูกสายเพิ่นครับ อันนี้ 3 เดือนครับ ลูกเพิ่นเกิด 1 ธันวาครับ 3 เดือนกับอีก 3 มื้อ 4 มื้อ
มอส คือเพิ่นจ่ายลูกเป็นโยงๆเนาะ
แม่นครับผม
ลำตัวยาวๆครับ
ตัวลูกเจ้าฟ้านี่บักใหญ่เลยครับ สีเผือกเอ้ยตัวนี้ครับ
เอามอสย่างเลยครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าตา ครับผม บั้นท้ายครับ
มาลูกมา มามอนมา
โอ้ พี่น้องสะออนแม่
ครับ
เผือกคืองามเลยครับ
เบิ่งครับคุณ
ผิวพรรณยังดีนะมอสเนาะ
ครับผม ยังสดๆอยู่เลยครับ ลูกตัวที่สอง มา มา มามอนมา
โอ้ หน้าตาแม่
ครับ
มอสครับ แม่เพิ่นนี่มีเชื้อเป็นสายบ่เนาะครับ
เพิ่นเป็นสายทางอุทัยหมดแหละครับ เพราะว่าควายตัวนี้นายกอายุธเพิ่นเอามาจากอุทัยครับผม ตัวนี้ครับผม แม่เพิ่นนี่
ผมว่าเพิ่นสมูทดีไหมครับมอส
ครับ
เล็บกันหนาคักเนาะ
ครับ เล็บหนากระดูกดีครับผม ยาว อ่างลึก อ่างใหญ่แฮงนะครับเนี่ย
หน้างามไหมครับ
ครับ หน้าตาเพิ่นครับ
โอ้ แต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน 200,000 บ่ได้ของเพิ่นดอกครับ
โอ้ เพิ่นซื้อมาก็เป็นแสนพุ้นแล้วครับ
เนาะ
ครับ
อกใหญ่ๆครับ
ครับ
เอามอสครับ ประวัติพันธุกรรม ราคา และก็เบอร์โทรของมอสอีกเทื่อนึงครับ
ครับ ตัวนี้เป็นควายมาจากอุทัยนะครับผม นายกอายุธภูเขียวเพิ่นเอามานะครับ ผมก็ได้ไปซื้อต่อเพิ่น ไทบ้านผมซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่บ่ได้ท้องบ่ครับ ซื้อมาได้มื้อนึงมันขึ้น เพิ่นก็ได้ผสมโก้เมืองเพชรนะครับ ออกมาเป็นลูกสายโก้เมืองเพชร ลูกอายุ 3 เดือนนะครับ เป็นลูกโก้เมืองเพชร แม่สถานะท้องว่างครับ แม่สูง 140 ครับผม 140 บวกลบ ราคาเปิดไว้ 64,000 บาทครับผม ราคาต่อรองได้ครับพี่ต้อง
ครับ แนะนำเด้อ คันพี่น้องอยากได้แม่ลูกนะครับ ควายเผือกไปเลี้ยงไปพัฒนาครับ แนะนำแม่นี่ครับ ครับ มอสรายการที่สอง
ครับผม อันนี้เป็นรายการที่สองครับผม
เอ้า อันนี้คือจังไหนครับ คือเขาแปลกดีแท้
ของแปลกของอนุรักษ์ของหายากนะครับ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่สวยแฮงเลยครับ อันนี้เป็นลูกสาวเพชรตะวันเลยนะครับพี่ต้อม
โอ้ จักเดือนแล้วครับมอส
เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ นี่ลูกสาวเพิ่น 7 เดือนกว่าครับผม สิส่ำแม่เหรอพี่ต้อม
โอ้ มาดีเนาะ
ครับ มาดีครับ มาดีครับ
เอาพี่น้องครับ เบิ่งทีเด็ดเด้อ ครับ การจ่ายลูกของเพิ่น ลูกสาวเพชรตะวันนะครับ
แม่นครับ กระดูกแข้งขาดีครับ สูงยาวเลยครับตัวนั้น
คือพ่อเนาะ
แม่นครับผม
บั้นทงบั้นท้ายครับ
ครับ
มอสนี่ ตัวนี้ผสมจริงหรือผสมเทียมครับ
ตัวนี้เกิดจากการผสมจริงเลยครับผม
ผสมจริง
ครับ ประวัติชัดเจนครับผม
สมัยโปรโมชั่น 3,000 เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เกิดจากการผสมจริงเจ้าเพชรตะวันเลยครับผม
ลูกเพิ่นนี่มอสได้วัดว่าความสูงหลายปานใดนะครับ
โอ้ บ่ได้วัดเลยครับ
บ่ได้วัดติครับ
สีสูสีของ 120 เลยว่าครับพี่น้อง
แต่ว่ามาดีแท้เนาะ
ครับผม
กระดูกแข้งขาแม่นเลยครับ
มาลูกมา มาพี่ มาพี่ มา เดินไปหาหมู่แล้ว
เอามอสแม่เพิ่นครับ
แม่เพิ่นนี่สูง 137 บวกลบนะครับผม ลูกตัวที่สองครับผม แม่เพิ่นตอนนี้สถานะแม่เพิ่นท้องกับเจ้ายอดรักครับผม ยอดรักควายเผือกครับผม ได้ 4 เดือนกว่าแล้วครับ ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้องครับผม แม่เพิ่นนี่
มอส แม่เพิ่นอาจจะบ่ใหญ่บ่สูงหลายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าให้ลูกดีทุกตัวเนาะ
แต่ว่าการจ่ายลูกแม่นครับผม แต่ว่าแม่เพิ่นก็มีลักษณะพิเศษก็คือเขาเพิ่นเป็นเขาตู้งอบลงนะครับ ตู้อุ้มบาตรเนาะ ให้แม่นเพิ่นยาวเพิ่นอาจจะเป็นตู้อุ้มบาตรนะครับผม
ก็มองว่าจะเป็นควายแปลกเด้อ ครับผม พี่น้อง แต่ว่าให้ลูกบ่แบบแม่
บ่เป็นครับผม ให้ลูกบ่เป็นครับ ให้ลูกสวยงามทุกตัวครับผม เบิ่งลูกเพิ่นโลดพุ่นน่ะ สิท่อแม่แล้ว น้ำนมอย่างดีเลยครับพี่ต้อม
เนื้อหนังดีนะมอสเนาะ
แม่นครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
นิสัยดีครับผม คืออันนี้รายการนี้ก็ซื้อสองได้สามเลยครับพี่ต้อม แม่เพิ่นท้องควายเผือกอีกพร้อมครับ ยอดรักครับผม
รับประกัน
รับประกันท้องครับ รับประกันของแท้ครับผม
ครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม แม่เพิ่นท้อง 4 เดือนกว่าครับ ลูกสาว 7 เดือนกว่า ที่เข้า 8 เดือนแล้วครับ
ราคาครับมอส
ราคาแม่ลูกคู่นี้ผมเปิดไว้ 49,000 บาทครับผม ราคายังต่อรองได้ครับ
แต่ลูกเพิ่นก็คุ้มแล้วครับ
แม่นครับ
ลูกสาวเพชรตะวัน
ว่าพื้นว่าแต่แม่ไปขายเนื้อก็สูสี 30,000 แล้วครับ นี่ อันนี้ได้ลูกสาวเพชรตะวันพร้อม แม่ท้องพร้อมครับผม
โอ้ พี่น้อง แม่เพิ่นนี่สมบูรณ์เลยครับเนื้อหนังเนาะ
ครับผม ครับ
จ่ายลูกเด็ดพร้อมเลยครับ
แม่นครับผม ธรรมชาติได้เลยครับ
แบบธรรมชาติเลย
ครับผม
ป๊าด 7 เดือนนี่ส่ำแม่แล้วพี่น้อง
แม่นครับ
กระดูกเนาะ เล็บแข้งเล็บขาดีเบิดเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้ครับ สำหรับมอสคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
แม่เพิ่นนี่ก็ได้การจ่ายลูกนะครับ ส่งลูกดี แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่ผมมักว่าได้สูงได้ยาวครับ กระดูกแข้งขาดี เพราะฉะนั้นตัวนี้มีสิทธิ์เลี้ยงประกวดได้เลยครับนี่ ผู้ใดมักกันนั่นนะครับ
หน้าแม่ก็งามเด้ครับ แม่นครับ พี่น้อง เป็นของแปลกพร้อมเด้ครับ
เป็นของแปลกครับ ผู้ใดนั่นก็เอาไปไว้ร้านกาแฟ ไว้ให้คนถ่ายรูปถ่ายหยังได้นะครับ
นิสัยดีนะมอสเนาะ
นิสัยดีครับ เชื่องเนาะครับ เลี้ยงง่าย กินเก่ง เลี้ยงง่ายครับผม
เอามอสครับ ประวัติพันธุกรรมและราคาอีกรอบนึง
ครับ แม่เพิ่นนี่สูง 137 บวกลบนะครับผม ลูกตัวที่สองครับ ตัวที่สามในท้องครับผม สถานะแม่เพิ่นก็ท้อง ตอนนี้ท้องกับเจ้ายอดรักได้ 4 เดือนกว่าครับผม
ครับ
ครับผม ลูกสาวเป็นลูกสาวเพชรตะวัน อายุ 7 เดือนถึง 8 เดือนครับผม ราคาเปิดไว้ 49,000 บาทครับผม ราคาต่อรองได้ครับผม
พี่น้องครับ คันพี่น้องอยากได้ควายแม่ลูกนะครับตัวเมียที่น่าเลี้ยงนะครับ
ครับ
จ่ายลูกดี
ครับ
ลูกเด็ดนะครับ แนะนำแม่ลูกคมนี้เด้อ มีเท่าไหร่ครับ สูงเท่าไหร่คุยกับทางมอสเด้อครับ
เบิ่งหน้าตา ตาฮัก ตาฮักเด้อ เบิ่งข้างหน้า <laughs> งามดีเด้อครับ
ผมว่างามไหมมอส ก็ถือว่าแปลกเลยครับ
ครับผม
แบบนี้หายากเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรายการต่อไปเลยครับ
ครับผม รายการที่สามครับ
ครับผม อันนี้เป็นรายการที่สามครับผม
โอ้ นี่ก็ทีเด็ดอยู่นะครับ
ครับ อันนี้เป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์เลยครับผม ตัวนี้เป็นลูกชายของเพชรลำโขงนะครับผม กับแม่สายปานสุรินทร์ครับผม ตัวนี้อายุ 17 เดือนครับผม ความสูงอยู่ที่ 142 บวกลบ ประกัน 141 ครับผม ตัวนี้ครับผม
กระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่นะมอสเนาะ
กระดูกแข้งขาใหญ่แฮงครับตัวนี้ครับ
ลำตัวยาวไหมครับ
แม่นครับ แล้วก็ลำตัวลึกพร้อมครับตัวนี้ ลำตัวเพิ่นลึกดี หนาลึก
ผมว่าเพิ่นเป็นควายเบิ่งง่ายไหมครับ
ครับ
ได้ความหนาความลึกเนาะ
ครับผม
ได้ความสมบูรณ์ของร่างกายไหมครับ
ครับ
แต่ว่าผมมองว่ายังบ่ทันเต็มไหมมอส
แม่นครับ ยังน้อยๆอยู่เลยครับ ยังเติมได้อีกหลาย
คือควายแบบนี้ยังเติมเนื้อเติมหนังได้อีกหลายเนาะ
ครับ
กระดูกมาก่อนนะครับ โอ้ ขวัญดีพร้อมเลยครับมอส
แม่นครับ
ขวัญตกสวงเนาะ
ขวัญตกสวงเลยครับ ยืนดีๆลูก เพิ่นห่วงหมู่
<laughs> โอ้ ป๊าด หน้าอกเพิ่นครับ
ครับ หน้าอก เบิ่งหน้าอก เบิ่งขาครับ กระดูกแข้งขามาดีครับ ครับ
โอ้ ขาทึมคักเนาะ
แม่นครับ ขาทึมขาใหญ่
ผมว่าเป็นมอสขาใหญ่แล้ว <laughs> ขาควาย
ตัวนี้ขาใหญ่ครับผม
ขาควายสิใหญ่กว่ามอสแล้วครับ
ครับผม เอาลูกมา
มอสสูงเท่าไหร่ครับ
มอสสูง 182 83 ครับผม
แต่ว่าเบิ่งควายก็บ่ได้เบิ่งน้อยเด้เนาะ
ครับผม เบิ่งเอาเด้อครับ เปรียบเทียบกันเอาเด้อครับ
เปรียบเทียบใส่กันเด้อครับ
เพิ่นบ่ค่อยเป็นเชือกปานใด
จังซี่นะครับ เปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับมอส
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 45,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับพี่ต้อม
ส่ำซื้อพันธุกรรม ส่ำซื้ออนาคตเพิ่นเด้อครับ
แม่นครับผม เบิ่งกระดูกแข้งขาเอาพุ้นครับ พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ หล่อไหมครับ
ตัวนี้ใหญ่ไปอีกหลายอยู่เด้อครับ ทางเขาก็เปิดครับ
พี่น้องครับ อนาคตดี ประวัติพันธุกรรมชัดเจนเนาะ
ครับผม
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบครับผม
คันพี่น้องอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ อนาคตดีๆนะครับ มีเท่าไหร่ครับ สู้เท่าไหร่คุยกับทางมอสเด้อ
ผู้ใดกำลังหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
แนะนำครับ
แนะนำเลยครับ ตัวนี้กระดูกแข้งขาใหญ่ครับพี่ต้อม
โอ้ บั้นท้ายไหมครับมอส
ครับ
พวกหางก็ดีเนาะ
ครับ โอ้ ฮ้อนหลาย อากาศมันฮ้อนเนาะ
แม่นครับ
แดดแฮงครับนี่ครับตอนนี้
เทิงเพิ่นแบบว่าห่วงหมู่พร้อมครับ
แม่นครับ หมู่อยู่ในคอกเพิ่นห่วงหมู่
เอามอสครับ ตัวนี้สำหรับมอสคิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
ตัวนี้ผมมักเรื่องกระดูกเพิ่นมากเลยครับ กระดูกโครงสร้างเพิ่นใหญ่ครับ ครับผม ท้ายก็ใหญ่ครับผม เบิ่งท้ายเอา ควายแค่ 17 เดือนครับผม สูง 142 นะครับ ประกัน 141 ครับผม ความลึกของลำตัวก็ดีครับผม โคนเขาใหญ่ ทางเขาเปิดกว้างครับผม
อันนี้คือจุดเด่นเพิ่นเนาะมอสเนาะ
แม่นครับผม หน้าอกเพิ่นบักใหญ่เด้อครับพี่ต้อม เบิ่งหน้าอกเพิ่น หน้าอกเปิดดูพุ่น
มอส ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างจะไปทางสายประกวดเลยนะครับ
แม่นครับผม
เพิ่นได้กระดูกและเนื้อหนังเนาะ
ครับ เอาไปเติมอีกจักหน่อยครับพี่ต้อม
มอส เพิ่นกินอาหารเก่งไหมครับ
กินเป็นแล้วครับอาหารเริ่มกินเป็นแล้วครับ
กินเป็นอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าก็จังว่าเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ
แม่นครับผม หญ้าบ่หลาย
หญ้าบ่หลายกินบ่อิ่มปานใดครับ
ครับผม ครับ
โอ้ แต่ว่ารูปทรงลำตัวมาดีแล้วครับ
ครับ
เอามอสครับ ควายจะฮ้อนแดด ประวัติ ครับผม พันธุกรรมและราคาอีกรอบนึง
ตัวนี้เป็นลูกชายของเพชรลำโขงนะครับผม กับแม่สายป่านสุรินทร์ครับ อายุ 17 เดือนครับผม ความสูงอยู่ที่ 142 บวกลบ ประกัน 141 ครับผม ราคาเปิดไว้ 45,000 บาทครับผม ราคาต่อรองได้ครับ
ว่าแต่มักเนาะ
ครับผม
ให้โทรมาเลย เพิ่นเป็นควายน้อยครับ เพิ่นก็ยังอยากห่วงหมู่ห่วงแม่เพิ่นครับ
แม่น หมู่ในคอกคุณห่วงแต่หมู่
<laughs>
เอาพี่ พี่มา
โอ้ พี่น้องครับ คันพี่น้องอยากได้สไตล์แบบกระดูกใหญ่ๆ แข้งขาใหญ่ๆ ลำตัวหนาๆ
ครับ
ผมแนะนำตัวนี้ครับ ราคาถือว่าบ่แพงดอกครับ
ครับ
คันเทียบกับพันธุกรรมลำตัวเพิ่นเนาะ แม่นครับ รายการที่ 4 เนาะ
ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ 4 ครับผม เป็นแม่ลูกครับผม
แม่ลูกตัวผู้ติครับ
ลูกตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นลูกของช้างอีสานครับผม ช้างอีสานนี่เป็นลูกของช้างอุดรครับผม
ป๊าด เพิ่นคือมาดีเลยครับ
อู้ ตัวนี้มาดีครับผม
หล่อเนาะ
แม่เพิ่นดีแฮงครับผม เบิ่งการจ่ายลูกด้วยครับ แม่เพิ่นบ่สูงหลายเด้อครับ ว่านี่เพิ่นได้สายช้างอุดรนะพร้อม
โอ้ ได้แข้งขาพร้อมเลยครับ
แม่นครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ บัดนี้ลูกเพิ่นเบิ่งดูครับ เขาแตกพะยาอยู่ไหมครับ
โอ้ หน้าเขาใหญ่เลยครับ
แม่นครับ หน้าเขาบักใหญ่ เบิ่งเขาก็แตกครับ ลูกเพิ่นพุ้นน่ะ
อู้
เขาแตกทั้งสองข้างเลยเด้ครับ
หน้าเฮ็ดมูทู่ไหมพี่น้อง
หน้าควายผู้บักใหญ่เลย
เพิ่นว่าเขาแตกนี่ควายสิใหญ่นะมอดเนาะ
แม่นครับ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเขาแตกคือจั่งเฮาต้มกล้วยแล้วมันแตกอะนะครับ มันสิใหญ่ไปหน้าครับ
คือจั่งมันใหญ่เร็วกว่าควายปกติเนาะ
แม่นครับผม
เขาก็เลยอันรับบ่ทันครับ
ครับผม
ก็เลยแตก
<laughs> อันนี้เป็นลูกช้างอุดร ลูกช้างอีสานนะครับ อายุ 6 เดือนครับผม แม่เพิ่นสถานะท้องอีก 4 เดือนครับผม แม่เพิ่นก็ท้องช้างอีสานตัวเก่าครับผม
ตัวเดียวกันนี่ครับ
ครับผม
แม่เพิ่นสูงบ่ครับมอด
แม่เพิ่นสูง 135 บวกลบ ประกัน 134 ครับ แม่บ่สูงหลายครับ แต่ว่าจ่ายลูกน้ำนมดีครับ ครับพี่ต้อม
ป๊าด ว่าแต่เนื้อหนังดีเนาะ
แม่นครับผม แม่เพิ่นเนื้อหนังดี
อุ้ย บั้งตรงบั้งท้ายดีเบิดครับ พี่น้อง โอ้ สอนแต่ลูกเพิ่นแล้วมอด
ครับ
การจ่ายลูกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ การจ่ายลูกเด็ดขาดดีๆ ครับผม
โอ้ เด็ดแท้ครับ
เห็นตัวนี้มันดีแล้วครับ เพิ่นก็เลยเอาไปใส่อีก เพิ่นว่าหาได้ตัวแม่ใหญ่ๆ จังซี่ ซั่นว่า
<laughs> โอ้ย แข้งขาส่ำแม่แล้ว
ครับ
จักเดือนก็มอด
6 เดือนครับผม
6 เดือนเนาะ
ครับ แม่เพิ่นท้อง 4 เดือนครับผม ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้องครับผม
โอ้ พี่น้องมาดีเบิดเนาะครับ โอ้ เล็บเนาะมอดเนาะ
แม่นครับผม
ปานแต่งไว้เด้อครับ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอครับ แม่เพิ่นหน้าตา
ผมว่าหน้าตาเพิ่นคือจั่งควายใหญ่แม่มอด
แม่นครับผม
หน้าเปิดๆ เนาะ
ครับ
เขากว้างๆ เลยครับ
ลูกก็เชื่องนิสัยดี
จังซี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับมอด
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 38,500 บาทครับผม
เอามอดคือจั่งเปิดพอฟังเลยครับ
โอ้ย มันได้มาถืกครับ แบบราคามันก็ มันเป็นราคาเนื้อเนาะครับ เขาได้ซื้อราคาถืกมา บัดนี้แม่นเอาไปขายตลาดนัดก็ขายได้อยู่ครับพี่ต้อม ราคาเนี่ย ขายอันเนื้อก็ 30,000 กว่าอยู่ครับแต่ว่าคันขายไป
ครับ
เฮาตรวจแม่มันก็ท้องแล้ว ก็ลิโตนซาดไหมครับ ขายไปก็มีแต่สิไปแนวเดียวนะครับคันเวียดนามเอาไปก็มีแต่ไปตายอย่างเดียวครับ
เนาะ แม่นครับ เสียดายเพิ่น
บางเทื่อเฮาก็เสียดาย เฮาลิโตนซาดก็เอามาเปิดเบิ่ง เทื่อมีคนลิโตน คนอยากเอาไปเก็บไว้เลี้ยงเล่นไปเนาะครับ แม่นบ่
แม่นครับ มอด ดีแล้วครับ
ราคามันก็เบาๆ ครับผม ราคานี่เผื่อมีคนนั่น เผื่อมีคนสงสารมันก็เอาไปเลี้ยงไปหยังครับผม เนี่ยมันจ่าย เห็นว่าการจ่ายลูกมันจ่ายลูกดีอยู่นะครับผม
นี่เด้อครับพี่น้อง คือควายดีในราคาถูก มีอยู่จริงครับ ผมบอกเลย
ครับ
แม่ลูกตัวผู้ก็ซ่างครับ แต่ว่าการจ่ายลูกเพิ่นดีครับพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องมีทุนน้อยนะครับ อยากเลี้ยงโคม ครับ สองโคมนะครับ ผมแนะนำโคมนี่เด้อครับ
ครับ
โอ้ แม่เพิ่นก็เป็นควายที่สมส่วนสมมุติทุกอย่างครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เรื่องความสูงเนาะ
ครับ
บ่สูงบ่เป็นหยังครับ ครับ แต่ว่าขอให้น้ำนมดี จ่ายลูกดี
ครับผม
คือที่เด็ดแล้วครับ
บางตัวก็ห่วง มาลูกมา มาพี่มา แม่ห่วง
เพิ่นห่วงลูกเพิ่นครับ
ไปพุ้นแล้วครับลูกเพิ่น
โอ้ มอส เจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงดีคักเนาะ
แม่นครับผม น้ำเลี้ยงเพิ่นดีครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นติดธุระ เพิ่นยาก เพิ่นก็เลยจำเป็นได้ขายออกครับผม
นี่แหละครับ คือความจำเป็นแต่ละคนบ่คือกันเด้อครับ ครับพี่น้อง แต่ว่าคันพี่น้องอยากได้ควายดีเนาะ ไปเลี้ยง ครับ ผมแนะนำ
ลูก
แม่ลูกคมนี่ครับ
เบิ่งกันครับ เบิ่ง เบิ่ง ลูกมันนี่คือบักช้างอีสานตอนน้อยๆเลยครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ คือพ่อเลย
อ๋อ เพราะว่าช้างอีสาน
ช้างอีสานนี่เป็นควายเก่าผม
ก็เคยเป็นควายเก่าของมอสเนาะ
ตอนนั้นผมซื้อมา 400,000 หมดครับ ช้างอีสาน ตอนนี้ก็ประจำการอยู่ชุมแพครับ ช้างอีสาน
ครับ
ครับ
แสดงว่าช้างอีสานนี่ก็ให้ลูกดีเนาะมอสเนาะ
แม่นครับผม การจ่ายลูกก็ที่เด็ดคือกันครับพุ่น เริ่มนิ่งแล้วครับลูกเพิ่น
เออ แม่ลูกคมนี่ครับ
ครับผม
สำหรับมอสคิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
สำหรับเรื่องแม่เพิ่นก็ได้เรื่องการจ่ายลูกนะครับพี่ต้อม การให้ลูก การจ่ายลูก ผลงานการจ่ายลูก เรื่องน้ำนมครับผม บัดนี้ลูกเพิ่นนี่ได้เรื่องหน้าตา ทางเขา กล้ามเนื้อ กระดูกแข้งขา มาเต็มเลยครับลูกเพิ่น สมบูรณ์แบบครับ
ตัวนี้ผมมองว่าถ้าเกิดเลี้ยงดีๆ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ครับ
แม่นครับผม สบายเลย โอ้ย เดี๋ยวมันราคานี่ก็ตัวละหมื่นกว่าเนาะครับพี่ต้อม
<laughs>
จังใดมันก็ขาดทุนบ่เป็นหรอกครับ
เนาะมอสเนาะ
แม่นๆครับ
ผมมองว่าเลี้ยงแล้วสบายใจครับ ครับ แบบนี้
แม่นขายแต่แม่เพิ่นก็ราคา 20,000 กว่าอยู่แล้วครับ แม่นลูกเพิ่นอีก แม่ลูกยังไงก็ขาย 30,000 กว่าอยู่แล้วนะครับ
เอามอสครับ ครับ ประวัติ ผม พันธุกรรมแล้วก็ราคาอีกรอบนึง
ครับผม มันแม่เพิ่น สถานะแม่เพิ่นนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับ แม่เพิ่นตอนนี้ท้องช้างอีสานครับ ได้ 4 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้องครับผม ความสูงอยู่ที่ 135 บวกลบครับ ประกัน 134 ลูกชายเพิ่นนี่ก็เป็นลูกชายช้างอุดร ช้างอีสานครับผม อายุ 6 เดือนครับผม ราคาแม่ลูกเปิดไว้ 38,500 บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับพี่ต้อม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมอสหลายๆครับ ที่หาของดีเนาะของงามมาฝากพี่น้องในราคาพอฟังจับต้องได้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เอามอสครับ ถิ่มท้ายจักหน่อยแน่
ครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม ติดตามครับผม จังคลิปที่แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆครับผม ที่โทรมาปิดเจ้าเดียวเลยครับพี่ต้อม สี่โต 300,000 บาท
ครับ
ไปส่งเรียบร้อยครับ ลูกค้าก็เป็นที่พอใจอยู่ครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผม ทุกคนที่สนใจนะครับผม มักตัวใดโทรมาสอบถามต่อรองราคาได้ครับผม ครับ ฝากนะครับ
ครับมอส เอาคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานคือเก่าเนาะขอให้มีคนอุดหนุนคือเก่าครับมอส
ครับผม ครับผม ครับผม
คลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางมอสเด้อ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม